รถขุดราคาถูกมีอยู่จริงครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดใช้งานอยู่นะครับผม วันนี้ผมมา นำเสนอให้ลูกค้าหนึ่งรายการ คือ KOMATSU พี ซี สี่สิบ หก หรือว่ารุ่น หก นั่นเอง ตัวนี้นะครับจุดเด่นเลยคืออะไหล่หาง่ายดูแลง่ายนะครับผมแล้วก็ การใช้งานไม่ยุ่งยากเลย คันนี้มาในรูปแบบหลังคาบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี คันนี้สภาพสวยเลย ออปชั่นถือว่าครบครบนะครับคันนี้ มาดูที่ตัวบุงกีกันเลย บุงกีสภาพสวยฟันสี่ซี่หน้ากว้างพอสมควรเลย สามารถจุดินได้เยอะ ตักดินขึ้นหกล้อสบายครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็ ติดมาด้วยกับออปชั่นลาย piping ซึ่งต่อหัวแยกได้เลยครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถขุดใช้งานหัวแยกได้ด้วยก็คันนี้เลย ราคาเบาๆแน่นอน boom arm ยาวสวยตรงกลางนะครับ ก็จะมีคำว่า KOMATSU สีก็เป็นสีเหลืองประจำของ KOMATSU อยู่แล้วนั่นเอง ช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ ใบมีดมีมาพร้อม บอดี้เดิมๆครับ เป็นทรงเหลี่ยมให้ความกระทัดรัดคล่องตัวในการใช้งาน ใบดันนะครับ สามารถดันดินได้ปรับพื้นที่ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันดีเซล แล้วก็ถังไฮดรอลิก ตรงข้างก็จะมีคำว่า สี่สิบ หก ฝากระโปรงนะครับ ก็เป็นทรงเหลี่ยมนะครับผม ซึ่งให้ความบึกบึนนะครับ ทนทานแน่นอน เพราะว่าตัวรถแล้วจะเป็นแบบเหล็กนั่นเอง เวลาลูกค้าหมุนตัว ไม่บุบแน่นอนนะครับผม ด้านล่างก็จะมีคำว่า KOMATSU คันนี้ดูแลง่ายมากๆครับ ใช้งานไม่ยุ่งยากเลย ท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็สามารถขับได้โดยง่าย ในส่วนของทางคนขับนะครับ เบาะนั่งสภาพสวยเดิมก็ไม่มีฉีกขาดใดๆ แล้วก็กุญแจอยู่ทางด้านขวา คันโยกผ่านดันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวเดินทั้งสองข้างซ้ายขวา ตรงนี้ control ทั้งสองข้างนะครับ นี่ก็เป็นตัวเหยียบยักษ์ คันนี้สภาพนี้เลยครับลูกค้า ราคานะครับ ราคาผมเสนอขายลูกค้า ราคาเสนอขายลูกค้าเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่วนลดให้ลูกค้า หนึ่งหมื่น บาทครับ ลูกค้าจ่ายเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แถมบริการจัดส่งฟรีให้ทันทีทั่วประเทศ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อได้เลยครับ ราคานี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาดูสภาพดูรถมาทดลองขับก็มาได้เลยที่ร้านสองรถสวยพานทองชลบุรี หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูสินค้า อยากดูรูปภาพหรือวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามฝ่ายขายเราเข้ามาได้ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ